สวัสดีค่ะมาพบกับช่องน้อง nam review วันนี้จะมารีวิวของเล่นกลมๆค่ะที่อยู่ตามห้างสรรพสินค้านะคะ เมื่อเราหยอดเหรียญ10เข้าไปเนี่ยมันก็จะได้ลูกกลมๆแบบนี้วันนี้หยอดมาประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ลูกด้วยกันเรามาแกะกันเลยว่าแต่ละลูกมีอะไรบ้าง ลูกแรกสีนี้เลย แกะกันเลยปึ๊บ อ๋อนี่ นก น้อยบินข้ามบัว ใส่หมวกได้ด้วยนี่ข้างหลังมันจะมีตะขอใส่ ก็นี่ใส่เลยได้นกปิ้งปิ้ง ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน ต่อไปเรามารีวิวอันต่อไปเลย ต่อไปอันที่สองนะคะ นี่ อ๋อเป็นพวงกุญแจแม่มดน่ารักน่ารักนี่ ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ สามารถบีบได้ ตั้งไว้เลย ตรงนี้คู่กัน ต่อไปอันที่สาม นี่ เป็นรถน่ารักน่ารัก จึ๊บ อันนี้ลานไปลองเล่นมาแล้วลานสวยมาก ลานดีมากเลย ต่อไปอันที่สี่ อุ้ยเซอร์ไพรส์ ตุ๊กตาหมีน่ารักน่ารัก เป็นแหวนได้ด้วยแหวน เห็นไหมคะน้องๆเดี๋ยวแป๊บนึง แหวนน่ารักน่ารัก ต่อไป โอ้เป็นแหวนกุหลาบค่ะน้องๆข้างในก็จะเป็นลิป มัน น่ารักเหมือนกันอันนี้วงจะใหญ่กว่าอันนู้นออกขนาดเท่ากันเลยได้ครึ่งนิ้ว สวยค่ะอันนี้สวยงามมาก ลิปมันโอเค ต่อไป มาต่อกันที่นี่ โอ้กวางน้อย กวางน้อยสามารถเดี๋ยวพี่เก็บอันนี้ก่อน กวางน้อยสามารถถอดหน้าได้ นี่ถอดลำตัวถอดเขาได้ด้วยอ่ะเรามาต่อกัน ดูซิว่าจะใส่แล้วถอดได้จริงๆหรือเปล่า โอเคถอดได้จริงๆด้วย ก็ใส่ตรงนี้นะโอเค น่ารักน่ารัก ใส่ลำตัว โอ้น่ารักจริงๆด้วย เขากวาง เขากวางใส่แบบไหนเอ่ย แบบนี้ โอเค มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง น่ารักมากเลยค่ะน้องๆ ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน ต่อไปเรามาแกะอันนี้ โอ้ได้ตัวอะไรไม่รู้ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นหรือเปล่า นี่ อยู่น่ากลัวนะตัวนี้ <laughs> นี่มีที่หัวด้วย ตั้งไว้ก่อน ต่อไป อ่ะ ต่อไป รถอะไรดี รถฉุกเฉินไหม ปึ้นมีลานนะคะ อันนี้มีลาน ที่เช็ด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  นี่เช็ดเมินตัวนี้เมิน ครบหรือยัง สี่ อ๋อเหลืออีกหนึ่งตัวค่ะน้องๆตัวสุดท้ายแล้ว นี่ยังไม่ได้แกะ เลย อุ้ยนี่เป็นตัวอะไรเอ่ย เดี๋ยว ไม่รู้สะท้อนแสงหรือเปล่า ไม่สะท้อน น่าจะของโชว์เป็นรูปหน้ายิ้มนะคะน้องๆ และก็นี่คือแต่แดนๆของเล่นที่เราได้กันในวันนี้ คลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ได้ คลิปหน้า บ๊ายบาย กด Subscribe ด้วยนะ